สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม RoV เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ แวน Dimension Breaker เข้านะครับผม อย่างแรกเลยที่เราต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดนะครับ ในการรับแวนก็คือ เข้ามาที่กิจกรรม Dimension Breaker นะครับ อยู่ไหนเนี่ย รับ 2 อันนี้นะครับ เป็นล็อกอิน 1 วันกับ เล่น 55 หรือว่าเล่น 11 ก็ได้นะครับ มันก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็มีโปรโมชั่นเติมคูปองนะครับ อยู่ตรงไหน โอเค ได้อีก 10 นะครับ แล้วก็อันข้างล่างคือ Butterfly นะครับ ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับผม เราก็รับมากันเลย แล้วก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เติมมาที่ 3,929 คูปองนะครับ ไม่รู้ว่างบนี้จะพอหรือเปล่านะครับผม สุ่ม 1 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเหลือ 194 คูปองนะครับ ก็สุ่มกันเลยนะครับผม ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย อยากเปิดมาครั้งแรก Dimension Breaker อะไรเงี้ย โคตรโชคดี ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับ ถูกกว่า Dimension ตัวอื่นมากๆเลย ผมคิดว่านะ สุ่มครั้งต่อไปก็จะเป็น 290 คูปองนะครับ ก็ไม่ได้เลยเช่นเคยนะครับ แล้วก็สุ่มไปที่ 290 คูปองรัวๆเลยนะครับ เหมือนว่าสุ่มไปเรื่อยๆ มันจะไม่ขึ้นราคานะครับ งั้นเราก็สุ่มฟรีไปเลย สุ่มฟรีต่อไปนะครับ เราไปกันรัวๆ จะได้อะไรไหม ถ้าสมมุติเราสุ่ม 60 ครั้งนะครับ มันจะการันตีไอตัวแฟ้มเนี่ยครับ 1 ครั้ง เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าสุ่มทั้งหมดเนี่ย ก่อนที่เราจะได้แวน Dimension Breaker มาเนี่ย จะอยู่ที่กี่คูปองนะครับ ว่าวันนี้เราจะเหมากระดานกันหรือเปล่า เราก็แลกฟรีนะครับ เพื่อความประหยัด อุ๊ย กดผิด โห เสียดายว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สุ่มต่อนะครับ สุ่มฟรีไปให้หมดเลย ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ก็ คุ้มนะครับ เพราะว่ามัน 60 ครั้งการันตี 1 ใช่ไหมล่ะ นี่ได้แฟ้มมาด้วย โอเคนะครับ ได้มาเป็น น่าจะเป็นตัวอีโมจิถาวรนะครับผม เรามาสุ่มกันรัวๆกันต่อไปนะครับ เจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวสุดๆ ตอนนี้ก็เหลือ 2,770 คูปองนะครับ โอ้โห สุ่มฟรีไปนะครับ เพื่อความประหยัด เพราะว่าราคามันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาแลกฟรีกันต่อเลย 5 ครั้ง สุ่มฟรีอีกรอบ เหลืออีก2ครั้งนะครับ โอเค มาสุ่ม 10 ครั้งกันต่อนะครับผม ไปรัวๆ อุ๊ย ได้ส่วนลด 33% นะครับ เหลือ 194 ครั้งหนึ่ง โอเค ไม่ต้องแสดงอีกรอบไป คุ้ม แลกฟรีนะครับ เราต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อความคุ้มค่าของเรานั่นเอง ได้อันแรกนะครับ เงินหายไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ 10 ครั้งปุ๊บ ได้แฟ้มมา1อันนะครับผม เรามาลุ้นกันว่าจะได้เป็นอะไร แวน ได้มาเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ Dimension Breaker อันนี้เหมือนจะเคลื่อนไหวได้นิดนึงนะครับ แบบเลื่อมๆ ถ้าจำไม่ผิด เห็นอยู่ โอ้โห แลกฟรีไปนะครับ อุ๊ย ได้แฟ้มมาคุ้มนะครับ ได้มาไวมาก ได้มาเป็นเอฟเฟกต์สังหารกับท่าเต้นนะครับ ของตัว Dimension นะครับ เหลืออีก2ไปรัวๆเลยครับ แม่ มันตื่นเต้นซะเหลือเกิน แลกฟรีก่อนนะครับ เพราะมันใกล้ละ ขออีกครั้ง ขออีกครั้ง ชึบ เหลืออีก 15 ครั้งนะครับ เราก็จะได้ Dimension Breaker เอ้ย ไม่ใช่สิ สุ่ม แฟ้ม 1 อันนะครับ 5 ครั้ง สุ่มไปนะครับ รอบนี้การันตีนะครับ เราจะได้มาเป็น ปุ่ม ผมว่าปุ่ม แล้วก็ได้แวนมาแล้วนะครับผม คุ้มมาก ยังใช้ไม่ถึง 4,100 เอ้ย 4,100 เลย 4,000 คูปองเลยนะครับ ก็ อึ้งไปสักนิด โอเคนะครับ ผมก็จะไม่สุ่มให้หมดนะครับ ในคลิปนี้ ตัวปุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะสุ่มฟรีวันละครั้งเอานะครับ มันก็จะน่าจะได้อยู่นะ 55 ครั้งนะครับ เราต้องสุ่มอีก 55 ครั้งเพื่อการันตีปุ่มกับ ตัวคิวฟีดนะครับผม สุ่มไป สุ่มฟรีไป เพื่อความประหยัดของเรานะครับ โอเคครับ ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับตัวแวนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเนาะ อ๋ออยู่นี่นะครับขวามือตรงเป็นลูกไฟนะครับ แล้วก็รับมาเป็นแวนนะครับ Dimension Breaker ได้มาแล้ว
我が力とな れ市民。
แล้วผมก็จะคำนวณให้นะครับว่าคลิปนี้ผมใช้ไปกี่คูปองนะครับให้ทุกคนไปพิจารณากันเอาเองนะครับว่า จะเติมเหมากระดานเลยดีไหมหรือว่ายังไงดีแล้วเราก็จะไปรีวิว
盛乱に落ちろ。通すわけにはいかないのだ。
ตัว Dimension Breaker กันต่อนะครับผม แหมโคตรคุ้มโคตรสวยไม่เหมากระดานด้วยนะครับผม
Yet our destiny lies in
ก็เข้ามาสู่การรีวิวกันนะครับผมจะเล่นเป็นโหมดธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าเป็นแรงค์เนี่ย ผมว่าต้องมีคนกดเลนมังกรเยอะแน่ๆไม่น่าจะได้เล่นนะครับ
最後の一撃だ。
ใส่ท่าเต้นให้เรียบร้อยนะครับ
平和を乱させはしない。
คุ้มมากเลยนะครับ เอฟเฟกต์เข้าเกมโอ้โห frame rate ตก ฟืบ โอ้โหถึงกับ frame rate ตก ก็ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เพราะว่า skin แวนเข้ามาล้วนๆเลย ก่อนหน้านี้ไปเล่น PUBG อยู่นะครับผมถ้ามีเสียงอะไรแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี แอร์มันดังนะครับ
ดีต้อนรับสู่
ก็มาเริ่มเกมกันเลยนะครับ
ROV
ท่าเต้นก็พอประมาณโอ้โห ถ้าเดินออกจากฐานนี่บอกเลยว่าสุดยอดแห่งความอลังการนะครับ มีจิ้งเหลนให้ขี่ด้วย ตัวตีธรรมดานะครับจะเป็นประมาณนี้สีแดงก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ
戦地協会は次元の力がもたらす災厄に対抗するために立ち上げられた組織だ。
ต้องไปตีโดนคนนะครับถึงจะรู้ว่ามันโป๊ะขนาดไหน
皆、それだけは忘れないでくれ。
รอบนี้เราเจอเป็นตัวอะไรวะเซริก้านะครับ ตัวเอฟเฟกต์ของแวนก็จะเปลี่ยนตอนป้อมแตกนะครับกับมังกรจิ๋ว ข้างเลนมังกรของเรานั่นเอง
校内の空気は外よりも清々しいな。
โอ้ stun อลังการมากเลยนะครับ
この純粋な空間で少しのんびりさせてもらうか。
skill หนึ่งไม่ใช่ skill สีแดงอะ skill หนึ่ง ก็ ถ้า นัวๆนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะ เอฟเฟกต์ชัดมากเลยนะครับ มาขอตีหน่อยขอตีหน่อย ข้างบนก็โดน first blood กันไปแล้วนะครับ ไม่มีคำบรรยายนะคุ้มมากเลยนะครับผม
幸いなことにこの子たちは頼もしく強い。
ถึงเราจะไม่มีเอฟเฟกต์ปุ่มกับ kill feed นะครับ
An enemy has been
彼らは未来
เพราะว่าจะอยากประหยัดที่สุดนะครับ
defeated.
重要な戦力となるだろう。
สีฟ้าไม่ค่อยอลังเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับทุก skin แต่สีแดงกับสีเหลืองนี่แบบ โอ้ มองไม่เห็นตัวละครเลย ผมว่า frame rate ตกแน่เลย อันนี้ก็เปิดเอฟเฟกต์สุดไปเลยนะครับ ช้างมา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ulti กันนะครับ รอสักครู่ ตกจริง ได้เวลา ฮีโร่
あの事故はまるで
ข้างบนก็กำลังนัวกันนะครับ มาริก้าขึ้นไปช่วยบน เราไปตีมังกรกันก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นยาวๆไปเลยนะครับ
深くな
อาจจะมีตัดบ้างเล็กน้อยนะครับ อยากให้ทุกคน ได้ดู skin เอฟเฟกต์แวนชัดๆ ว่าแต่ของใหม่นี่มันแทนมันคืออะไรอ่ะ ไม่ได้อ่านเลยนะครับ โอ้โห ulti เดี๋ยวผม replay ชัดๆอีกทีนะครับ เอฟเฟกต์สวยกว่า skin EVO อีกนะครับผม เป็นราคาที่ถูกกว่าแล้วก็สวยกว่านะครับ ใครซื้อ skin EVO ไปนี่เสียดายมากเลยนะครับ skin ไม่สวยเท่า Dimension Breaker นะครับ ร้อยวาร์ปนะครับ มองไม่ชัด มาดูท่าวาร์ปกันชัดๆนะครับ อลังการเว้ย ไปลิ้นพัน อลังการกว่าเยอะเลยนะครับ มาช้าขอตีหน่อยครับ frame rate ก็จะตกบ้างเล็กน้อยนะครับ พอดีอัดหน้าจอไปด้วยเครื่องร้อนด้วย แล้วก็ skin มันสุดยอดไปหน่อย ถ้า Dimension 5ตัวมันมีถึงปะ รวมกันนี่ เครื่องระเบิดเลยมั้ง เอาบัตยูมาด้วย สุดยอด อุ้ยโดนอย่างนี้ตายอ้าว ไม่ถึง ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว ต้องมีจังหวะ รีวิวตอนตาย มันต้องมี มาช้างขอตีหน่อย ชอบ skill 2มากเลยนะครับ หรือว่าไอ้สีเหลืองของเรานั่นเองนะครับ มันแบบว่า มันเป็นตัวอะไร ไม่รู้นะครับแต่มันเท่มากมีโซ่ด้วยเห็นแบบแวบ ช้างตายนะครับจังหวะนี้แหละปังเก็บสองเก็บสอง โบ๊ะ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 เรียบร้อยนะครับตอนตายก็ วึบ โดนดูดวิญญาณเข้าไปในห้วงอวกาศนะครับแล้วก็ทิ้งดาวกระจายไว้นั่นเองลืมเลยป้อมเดี๋ยวไปดูป้อมกันนะครับ ป้อมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีมือ ที่ถืออะไรวะน่าจะเป็นดาวนะครับ ส่องแสงวิบวับวิบวับก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียว
俺がここに来たのは
เดี๋ยวเรามาดูป้อมแตกเต็มๆกันอีกสักรอบนะครับ โบโอเคประมาณนี้แค่นี้ไม่มีอะไรมาก skill ของสีฟ้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่สีเหลืองกับสีแดงนี่คือสุดยอดแห่งอภิมหาอลังการเลยนะครับ สีฟ้าไปฮีปับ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  สีป้อมนะครับ ชัดๆกันเลย ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เอฟเฟกต์ตีนี่สุดยอดเลยนะครับ ทำเอฟเฟกต์ตกได้
戦地協会には知らされていない秘密がまだ多く
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะป้อมจะแตกหรือไม่ น่าจะแตกอยู่นะครับ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
มานี่มานี่ต้องตายไม่ตายนะ ช้างยังไงช้างเรียบร้อยนะครับช้างตาย ตัวนี้ก็ไม่น่าเหลือนะครับ ส่งจุบไปแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลืมไปเลยว่าตอนที่มันเก็บแล้วแตกครบนะมันแปลงร่างเป็น มาสค์ไรเดอร์อ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือมาสค์ไรเดอร์เลยอ่ะ ลืมสังเกตนะครับ เพิ่งนึกได้เมื่อกี้ ว่ามันเปลี่ยนไปเนี่ยครับ แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์เพื่อนทับๆกันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โบ๊ะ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  มาแล้วก็จบกันเลยนะครับป้อมใหญ่มีเอฟเฟกต์ไหม ปึ๊บ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ก็ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครอยากได้ต้องจัดเลยมันสวยมากนะครับ คุ้ม